ฮัลโหลฮัลโหล ครับง่วงมากเหรอ ตื่นเลย เพราะว่า เว้ยขอบคุณครับ วันนี้ทุกคนนั่งรถกันมาประมาณกี่ชั่วโมงอ่ะ
โอ้สองชั่วโมง
สองชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงแล้วพวกเรา
พวกเราชั่วโมงยี่สิบครับ
จริงเหรอ
จริง พี่นับจริงเพราะว่าพี่ ครับ ไม่ไม่ทราบครับอันนี้ไม่ทราบ
ครับก็ดีใจมากๆเลยนะไปคนมาหาโอ๊ย
ครับดีใจมากๆที่ทุกคนมาหา
ใช่เลย แล้วแล้วงานอื่นจะมาหากันไหมเนี่ย มีมีงานวันไหนบ้างครับ สิบสามนะ
อ๋อสิบสามวันที่สิบวันสงกรานต์
พรุ่งนี้ด้วยใช่
ตรงนี้เรามี
ไหน
มีไลฟ์ของ เคอเรลครับเคอเรล
อ่ะอันนั้นอันนั้นไม่ใช่แล้วอันนั้นอาจจะเป็น
อันนั้นอ๋ออันนั้นของน้องปิงกับพี่เก่ง
เก่ง โอ้ย น้อยไหมน้อยไหม
เออแบบน้อยเอา
<laughs>
ไม่เป็นไรครับแต่พรุ่งนี้มาเจอกันนะครับมาเจอกันในไลฟ์นะ
มาเจอที่ไหน
มาเจอกันในไลฟ์
อ๋อ
พรุ่งนี้กล้องมาไหม
มาไหน
พรุ่งนี้มาไหม มาไลฟ์
ก็ต้องมาสิ
<laughs>
ครับแล้ววันที่สิบสามมีใครมาหาพวกเราบ้างไหมอ่ะ
โอ้
ได้สาดน้ำไหมหรอ ไม่เปียกไหมด้วย
ได้สาดน้ำไหม
ไม่รู้ แป้งโอ้โห โอ้มันน่าจะเละ
อยากปะแป้งจัง ไม่พูดแบบพูดพูดโดยพูดโดยรวม
อ่า อยากเล่นสงกรานต์ใช่ไหม
ใช่
รดน้ำดำหัว
โอ้ อันนี้ กี่โมงแล้วนะครับ อ่ะเอ้ยไม่ใช่จะบอกว่าเอาสิ
สี่โมงแล้วเหรอ อ๋อเออจริงป่ะ ลืมไปว่าเริ่มสามโมงเย็นแล้ว อะไรนะครับ งานบอลต่อไหมเหรอ พี่น้องปิงไปแล้วไม่น่าได้ไปหรือเปล่า ข้าวกินนะครับเมื่อกี้อะไรนะครับ หมาล่าหรือเปล่าหรอวันนี้ไม่แน่
เขาบอกว่ากินมาแล้วกับทีทัศน์หรือเปล่า
อ๋อ โอ้ยำด้วยเหรอยำยำให้
เอาทำไมยังไม่ได้หรอ
เปล่า ก็ก็เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวว่ากินอะไร
อืม กินอย่างอื่นไหม
นะ เออต้องเลี้ยงแล้วป่ะ
เนี่ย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 อย่างนี้อย่างนี้ ตอนนี้ตอนนี้นะ
อะไรนะครับ อ๋อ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 
ครับ
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร เราเล่น
เอ้าอะไรอ่ะเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้ว
อ่า
ครับ
วันนี้เช็คอีกรอบหนึ่ง <laughs> แต่แต่คือวันนั้นอ่ะสะดุดเยอะสุดแล้ววันอื่นไม่ค่อยสะดุดเท่าไหร่
อืม
การใช่ครับ
เฮ้ย มีวันหนึ่งกล้องไม่สะดุดเลยนี่
ก็หลังจากวันนั้นวันหนึ่งไม่สะดุดเลยแต่วันนั้นประมาณ
หลังจากวันนั้นเออใช้โควต้าเต็มแล้ว
ยี่สิบรอบ
ได้ครับมีอะไรครับ
วันนี้สะดุดไปแล้วหนึ่งรอบตรงนี้
อืม
วันนี้อ๋อใช่
อืมที่สะดุดเหรอ
ใช่เออกล้องนี่แหละ
อ๋อ
สะดุดเท้าตัวเอง
อ่า
<laughs>
<laughs> ชอบใจชอบใจ
ครับผมก็วันวันนี้ ตอนเรามีเตรียมดูอะไรหรือเปล่า
วันนี้ตอนหนึ่งทุ่ม
อ่า
เรามีเตรียมดูอะไรสักอย่างหนึ่ง
ฝากผลงานของพี่ๆด้วย
ครับ พี่ซีและพี่นูนิว
อ๋อพี่โทมัสโตกับพี่นุ่นนิวเหรอ
ไม่พี่นูนิวโตกว่าผม
อ๋อ โอเค
ใช่ไหม
ครับผม เอา
ครับเฮ้ยโอเคโอเคมา
ครับมีใครมีคำถามอะไรไหมครับ
เซอร์ไพรส์
วันนี้มีคนที่เกิดแต่ว่าไม่ได้มา
อ๋อ
พี่โทมัสอวยพรหน่อยไหนๆเป็นเด็กอินเตอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องอวยพรเป็นภาษาไทย
เอ้า งั้นก็ภาษาอังกฤษนะ
โอเคงั้นงั้นอวยพรพร้อมกันดีกว่า
โอเค ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วย
สุขสันต์วันเกิดครับก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็
สุขภาพแข็งแรง
งานปังๆรวยๆเฮง
ขอให้ ได้มาหาพวกผมด้วยนะพวกผมรอเจออยู่
ๆใช่
พี่บิ๋ม อ๋อ
พี่พิมพ์พี่พิมพ์
อ๋อโอเคครับเจอกันครับ